ก็เสร็จเรียบร้อยครับ งานระเบิดไซส์กางเกงออกสามนิ้วครับ ลูกค้าจาก สุราษฎร์ธานีฟ้าร้องหึมๆแล้วสามโมงกว่าๆจะสี่โมงแล้วครับผม น่าจะเล่นงานหนักเลยฟ้าครึ้มมากๆเลยครับ ตอนนี้ครับ ลมกำลังจะทำท่านะทำท่าจะมานะครับผมที่ไหนเป็นอย่างไรบ้างครับ สุราษฎร์ธานีตอนนี้เกือบสี่โมงแล้วครับนะก็ มืดฝนมาแล้วช่างหนึ่งเข้าร้านทำงานต่อดีกว่าฝนกำลังมาครับผมฟ้าร้องกึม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 เลย ช่างหนึ่งทำกางเกงลูกค้าจาก พระนครศรีอยุธยาครับผม ตัวนี้จะเป็น ระเบิดไซส์ออกครับผม อืมสามนิ้ว ขยายออกสามนิ้วครับผม นี่ แล้วก็ ส่วนผ้าที่เอามาดามเนื้อผ้าที่ช่างหนึ่งเอามาดามด้านข้างนี้ก็คือ ปลายขากางเกงครับผม ตัดออกนะแล้วก็เอาปลายสุดมันมาต่อตัดต่อด้วยนี่ก็เสร็จแล้วแหละเสร็จแล้วตัวขยายนะเสร็จแล้ว นะเป็นงานผ่าตัดใหญ่ นะ วิสันนีวิสันนี วิสันวิสันนีกางเกง นี่เนี่ยขยายออกสามนิ้วครับข้างละนิ้วครึ่งนะ นี่นี่ช่างหนึ่งต่อเรียบร้อยหมดแล้วนะนี่คือปลายขาเก่าทั้งหมดเลยเนี่ยต้องกระจายออกมานี่เลยตามนี้แบรนด์นี้ครับผมนี่ ยี่ห้ออะไรเป็นแบรนด์อะไรรู้มันเป็นวัวกระทิงอ่ะเกตว่าเขาเวลาเขาเย็บเนี่ยคือแบบบล็อกเดียวกับ Wrangler เลยครับผม เนี่ยตะเข็บนอกเดี๋ยวยังเหลือแต่ตัดต่อปลายขาเนาะ เบื้องต้นที่ช่างหนึ่งดูนะเนื้อผ้าค่อนข้างจะ original มากๆเนื้อผ้าก็คือเหมือน Wrangler เลยอ่ะเออ ใช่ช่างหนึ่งกำลังตัดต่อนะครับ เย็บเร็วๆไม่ได้ครับผมเพราะว่ามันผ้ามันแข็ง แต่ผ้ามันอยู่ตัวมันสวยมาก คืองานนี้ช่างหนึ่งก็คือมีการขยายเอวออกประมาณสามนิ้วตอนแรกก็คือสองนิ้วนะลูกค้าบอกว่าขอเพิ่มอีกนิดนึงเผื่ออ้วนค่อนข้างตอนนี้น้ำหนักกางเกงนี้มันเป็นกางเกงที่แบบว่ารักของเขาอะนะ รอแจ่มๆเลยครับ จากอยุธยานะเนี่ย มาขอบคุณที่เข้ามาใช้บริการครับ อืม ช่างหนึ่งก็พยายามเก็บงานให้มันสวยสมบูรณ์ที่สุดอะเนาะลูกค้าเป็นเวลาก็ใส่จะได้แบบเท่ๆสบายใจมีความสุข มืดฝนมาอย่างหนักเลยครับบ้านดอน นะเราก็บอกยั่นเราก็ทำงานนะตั้งหน้าตั้งตาทำงานเนาะ อืมอืมตัวนี้แบบ อันตรายมากครับผม แข็งนะแข็งมากเลย แข็งมากๆ อืม อ่ะอิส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  อิสแข็งนะครับ มึงไม่ใช่อยู่ๆจะเย็บก็เย็บได้เลยไม่ใช่นะครับมันแข็งมากมากนะครับเพื่อนๆโอ้ my god โอ้ยอะไรลูก โอเค แน่นปึกๆครับนี่คือเป็นตะเข็บ ตัดต่อของช่างหนึ่งนะเนี่ยเนี่ยอย่างแน่น โอ้โห แน่นปึก ไม่ต้องห่วงเลยครับผมงานสไตล์ช่างหนึ่ง อย่างเท่ครับผม อืมอืม เป็นไง ก็เสร็จเรียบร้อยครับงานระเบิดไซส์กางเกงออกสามนิ้วครับลูกค้าจาก นู่นเลยอยุธยาเมืองเก่านะครับเมืองหลวงไทยตั้งแต่โบราณกาลเนี่ยระเบิดไซส์ครับใช้ปลายขากางเกงของกางเกงตัวนี้เพื่อมาดามด้านข้างแล้วก็ตัดต่อปลายขานะครับผลงานก็ออกมาเป็นแบบนี้แจ่มๆใส่ได้แน่นอนครับช่างหนึ่งเย็บตะเข็บคู่ให้ใหม่ตัวนี้ตะเข็บคู่ original เดิมตัวข้างในนั่นคือมันจะเป็นการเย็บห่อนะครับผมคือเดิมๆมันมาเย็บห่อมาช่างหนึ่งก็เย็บห่อกลับไปให้นะเนี่ยเป็นตะเข็บที่เดินใหม่ ก็เสร็จเรียบร้อยครับงานระเบิดไซส์กางเกงยีนออกครับสามนิ้วนะครับสองนิ้วลูกค้าบอกว่าขอเพิ่มอีกนิ้วหนึ่งเป็นสามนิ้วเพราะว่ารู้สึกว่าจะอ้วนขึ้นนะครับก็คือ มันเป็นกางเกงแบบสุดรักของลูกค้าเนาะที่ช่างหนึ่งขยายให้ส่วนเอวอะที่ช่างหนึ่งมาดามก็คือปลายขาของกางเกงตัวนี้ครับผมเอาเอวอีกทีนึงนะ ก็ไปดูสังเกตงานของช่างหนึ่งจะซ่อนไว้ให้ให้หมดเลยว่าให้ให้มันดูเนียนตาให้มันดู smooth ที่สุดเลยนะ เออเนี่ย แต่ให้เรารอออกนี่ไหมจะมีผ้าด้านใน เออ ผ้าไม่พอครับต้องใช้ผ้าตัวอื่นรองด้วย มันก็คืองาน adapt เนาะ ถ้าลูกค้าอยากได้ช่างหนึ่งก็จัดให้ครับ เนี่ย ขอบคุณมากครับลูกค้าจากอยุธยาครับพร้อมส่งงาน ในที่สุดฝนก็ตกแล้วครับพี่น้องเอ๋อ แต่ก็ตกไม่แรงนะ ชุ่มฉ่ำแล้ว สุราษฎร์ธานีครับ ห้า พฤษภาคมหกแปด